ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเช้าวันที่สิบสามครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเช้าวันที่สิบสามนะครับเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็น เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่านก็ เตรียมตัวนะครับตอนนี้จะจาริกธุดงค์ออกจากวัด บูรพารามนะครับพระอารามหลวงนะครับวัดบูรพารามพระอารามหลวง อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ในเช้านี้นะครับเช้าวันที่สิบสาม ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับก็ เนื่องจากเมื่อวาน คุณหมอนะครับมาตรวจเลือดหลวงตาครับค่าเลือดท่านต่ำ นะครับก็จะ หลวงตาท่านก็จะเดินธุดงค์นะครับ ไปยังโรงพยาบาลนะครับอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ เพื่อที่จะไปเพิ่มเลือดนะครับ เพื่อที่จะไปเพิ่มเลือดนะครับวันนี้ก็ แจ้งญาติธรรมเพิ่มเลือดเสร็จก็จะ เพิ่มเลือดเสร็จก็จะธุดงค์ต่อประมาณห้ากิโลนี่นะครับเนาะ นะครับก็ มาแจ้งข่าวญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองสุรินทร์ครับจังหวัดสุรินทร์ครับผมพี่ อยู่ในเมืองสุรินทร์ครับ เข้าแถวได้ไหมได้เข้าแถวยาวไปเลยก็ได้ครับหลวงตาข้อหัวให้อีกรอบหนึ่งครับ ครับเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่านก็ได้จาริกธุดงค์ ออกจากวัดนะครับ บูรพารามนะครับพระอารามหลวงนะครับยามเช้านะครับของวันที่สิบสาม เดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ซึ่งเช้าวันนี้นะครับ หลวงตาท่านก็จะเดินธุดงค์นะครับไม่ไกลนะครับเพื่อที่จะไป
เดี๋ยวมาใส่พยายามรถดอกไห้วะ ที่นี่ป่ะ
ให้ทีนี้ครับพญารถหลวงตาท่านจะไป หลวงตาท่านจะเดินธุดงค์นะครับ ไปเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาล นะครับ หลวงตาท่านจะเดินธุดงค์ไปเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาล ในเมืองสุรินทร์นะครับ นี่ครับออกจากวัดบุรพารามพระอารามหลวงนะครับ เช้านะครับของวันที่สิบสามนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ คุณหมอมา
เตะตัวไหนครับ
เจาะเลือดครับ เจาะเลือดแล้วก็ค่าเลือดหลวงตาท่านต่ำนะครับ ก็เลย นิมนต์ท่านนะครับ ได้ไป เพิ่มเลือดนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ท่านธุดงค์ออกมาจากวัด บุรพารามพระอารามหลวงตำบลในเมืองนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับยามเช้าๆครับผม เดินธุดงค์ไปเพิ่มเลือดเสร็จนะครับ ก็ ท่านบอกว่าก็จะ พอเพิ่มเลือดเสร็จท่านก็จะเดินธุดงค์ต่ออาจจะไม่ไกลครับ แล้วก็จะพักจำวัดที่นั่นนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ลองไปติดต่อสถานที่อยู่นะครับยังไงแล้วก็จะแจ้งให้ญาติธรรมได้รับชมได้รับฟังรับชมกันอีกนะครับ ครับก็เส้นทางธุดงค์ใช้ถนนทางหลวงหมายเลขสองสองหกนะครับ ฮะ
ตลอด
อ๋อ ครับก็บรรยากาศยามเช้าวันนี้ บรรยากาศดีนะครับครึ้มๆเหมือนกับฝนจะตกครับ คือฝนจะตกนะพี่เนาะ มีมันเย็นครับ อืม
อากาศดีค่ะ
อากาศดีครับยามเช้า
เช้า แต่สายมาร้อนจังเลย
ครับสายๆมาจะร้อนครับผม ครับก็ข้างหน้านี้นะครับเนาะ จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นอ่าสี่แยกที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับเนี่ย จุดนี้จะเป็นแยกที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์หลวงตาท่านจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปยังโรงพยาบาลนะครับอำเภอเมืองสุรินทร์ นั่งได้เลยครับนั่งได้เลยครับ สาธุสาธุครับ
โอ้ยโชคดีจังเลย
<laughs>
ผู้ภัยขึ้นมาย่างอย่างเทิง
ฮะ
ผู้ภัยขึ้นมาย่างอย่างเทิงผมย่านรถต่ำ ปกติต้องมาลัดอยู่ โอ้มันก็เกินหลาย
บอกแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีผู้กองกำปั่นครับผมสวัสดีผู้กองกำปั่นสวัสดีพี่นกกระเป๋าสวัสดีพี่พนมเอ่อกรนะครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนครับก็แจ้งข่าวอีกรอบหนึ่งเนาะหลายท่านเข้ามาที่หลังครับก็วันนี้วันที่สิบสามเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับเนื่องจาก มี คุณหมอนะครับมาตรวจเลือดนะครับ ค่าเลือดหลวงตาต่ำนะครับ วันนี้คุณหมอก็เลยนิมนต์ท่านได้ไปเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มเลือดที่ โรงพยาบาลอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับแล้วก็ท่านก็จะจาริกธุดงค์ต่อนะครับไม่ไกลนะครับ เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวแจ้งข่าวญาติธรรมไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็ขณะนี้หลวงตาท่านผ่าน สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับตอนนี้ท่านกำลังธุดงค์ผ่านสถานีตำรวจภูธรสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับเนี่ย มุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลครับ ก็ท่านธุดงค์มุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลนะครับ พี่น้องญาติธรรมนะครับที่รู้ข่าวนะครับก็มานั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ ก็ เอ่อเมืองสุรินทร์นี่ก็เงียบๆอยู่นะครับเนาะเพราะว่า ส่วน บางส่วนก็น่าจะอพยพนะครับเห็นบ้านปิด เนี่ย บ้านก็ปิดไปหลายหลังนะครับ ตึก ตึกรางบ้านช่องเงียบไปหลายเงียบไปเยอะอยู่ครับเพราะว่า อาจจะได้ยินเสียงดังนะครับอยู่ไม่ได้ครับอ่า อย่าให้รู้ได้ไหมรู้ลงไปจบเลยดิ รู้ลงไปจบเกมเลย ครับสวัสดีพี่สวราชครับผม สวัสดีพี่สวราชยามเช้าครับหลวงตาไปเพิ่มเลือดครับพี่สวราช เดินไปเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาล อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ เช้านี้นะครับ ก็มาเปิดไลฟ์นะครับ พอได้แจ้งข่าวญาติธรรมได้ได้ทราบข่าวกันทั่วหน้านะครับเนาะ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ธุดงค์มาถึงหน้าวัดจำปานะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ สวัสดีพี่สุบัญชานะครับพี่สมหวัง พี่สุธีพี่น้ำหวานนะครับผม สวัสดีพี่เพชรพัติวงศ์นะครับพี่รัศา พี่ สุภาพนะครับทวีอินนะครับแล้วก็ทุกท่านทุกคนนะครับที่ ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีไปยังพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับทุกๆประเทศที่เข้ามาติดตามรับชม ทางเพจ Facebook ตั้มดัมซิ่งและทาง YouTube นะครับ ถอดหมวกด้วยนะแม่ แม่ถอดหมวกด้วยครับ แม่เก็บตังค์แล้วถอดหมวกเด้อ
ถอดหมวก
ถอดหมวกแล้วเก็บตังค์ไว้เออสาธุเก็บตังค์ไว้ได้แม่เด้อ สาธุครับ ครับก็หลายคนหลายท่านถามเนาะ ถามมาว่าเสี่ยตั้มหลวงตาถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้หลวงตาอยู่ในอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับผม ท่านจะเดินธุดงค์ไปเพิ่มเลือดนะครับที่โรงพยาบาลอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ หลายคนหลายท่านนะครับก็อยากทราบข่าวว่าหลวงตาธุดงค์ถึงไหนนะครับเนาะเนื่องจาก สถานการณ์ชายแดนยังไม่ปกติผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะครับปกติก็จะไลฟ์ ให้ญาติธรรมได้รับชมตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตานะครับเนาะ แต่ว่า สถานการณ์ยังไม่ดีผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับแต่ก็วันนี้เห็นเสียงเงียบๆนะครับก็เลยมาเปิดไลฟ์แจ้งญาติธรรม นะครับเนาะ ท่านไหนที่รอหลวงตาในเส้นทางนะครับก็ <coughs> เตรียมรอได้เลยนะครับเนาะ ซึ่งผมก็ได้เดิน <coughs> ธุดงค์กับท่านตลอดนะครับแต่ว่าเพียงแต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ อ่ายังเดินธุดงค์กับท่านนะครับยังไม่ได้กลับบ้านนะครับญาติธรรม แต่ว่าไลฟ์สดไม่ได้แค่นั้นเองนะครับแต่ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้อยู่นะครับให้ญาติธรรมเข้าไปชมใน ช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งแล้วก็ทางเพจ Facebook ตั้มดัมซิ่งนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ แจ้งข่าว หลายคนไม่เห็นไลฟ์เสียตั้มกลับบ้านแล้วบ่นะครับพอถามมาก็มี สาธุครับ อ่ายังไม่ได้กลับบ้านนะครับแต่ว่าไลฟ์ไม่ได้ เพียงแต่ถ่ายเป็นลงคลิปวิดีโอไว้นะครับ อ่าไฟแดงเยอะครับไฟแดงเยอะ นั่งได้เลยครับสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ ขอบพระคุณครับผม ครับก็วันนี้เป็นวันพระนะครับ พี่น้องก็มา รอหลวงตาครับสาธุสาธุครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับเช้าของวันที่สิบสามเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่วางไว้แล้วพนมมือได้แม่ วางไว้ก่อน วางไว้แล้วพนมมือหลวงตาจะเคาะหัวให้ เอาสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สาธุสาธุครับ
อันนี้เอาไว้ไหนหนู
เดี๋ยวมีด้านหลังรับแล้วแม่ครับผม ครับท่านเจ้าหน้าที่นะครับท่านก็มารับพรจากหลวงตานะครับยามเช้าๆนะครับก่อนปฏิบัติหน้าที่ครับ อ่าใช่แล้วครับผมพี่ เยอะอยู่ครับสาธุสาธุครับทางบ้านกวด อยู่แทบไม่ได้แล้วครับผมพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนเสียงสนั่นหวั่นไหว นะครับ <laughs> ก็สวัสดีไปยังญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ อ่าสนามนะครับ เมืองช้าง
แสดงช้าง
สนามแสดงช้างสนามกีฬา อ่าศรีนรงค์นะครับผม เมืองสุรินทร์นี่เป็นเมืองช้างครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน เมืองช้างมีการแสดงช้างมีการจัดประเพณีให้หัวไอ้ให้ ผลไม้ช้างนะครับให้จัดใหญ่นะครับทาง เขตสุรินทร์เนี่ย อยู่ไม่เย็น
เออ
เราขาว
ได้ได้ไป ตลอด
ส่วนมากในเมืองมีแต่กระรอกขาว แต่แต่ทางเขตบ้านผมมีกระรอกแดงมันจะตัวใหญ่นะใหญ่กว่านี้ ครับไอ้ตัวนี้บ่ใหญ่แห้งดอกตัวน้อยๆกระรอกขาวตัวใหญ่โอ้ยกระรอกแดง คุณพ่อเก็บตังค์ไว้เด้อหลวงตาให้ไม่รับปัจจัยเก็บตังค์เราไปไปให้ท่านข้อหัวให้ให้ใหม่ได้เก็บใส่กระเป๋าก่อนเก็บตังค์ใส่กระเป๋าก่อนเออมาเราไปนั่งใหม่ได้พ่อไป นั่งเร็วไปนั่งได้ไปนั่งได้ครับนั่งได้เลย ครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึง หน้าโรงเรียน สุรวิทยาคารนะครับผม ครับหลวงตา เดี๋ยวมีข้างหลังรับครับนี่สาธุสาธุครับผม
สาธุครับสาธุ
สาธุครับเราเก็บไว้นะครับเก็บไว้
เยี่ยมพี่
ครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงหน้าโรงเรียนสุรวิทยาคารนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม พี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนแจ้งข่าวนะครับเนาะ อยู่ในตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้นะครับท่านจะเดินธุดงค์ไปเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาลสุรินทร์ครับผม พี่น้องท่านไหนรู้ก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับเนาะ บางท่านบางคนบอกว่าเออไม่ไม่รู้ข่าวหลวงตาเลยนะครับสามสี่วันมานี้ สาธุสาธุนะครับ ครับก็ฝากแชร์ให้พี่ให้น้องเราได้รู้ด้วยนะครับเนาะทุกท่านทุกคนที่เข้ามาในตอนนี้นะครับเนาะ อ่าถึงจะมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ฝากแชร์ไปนะครับบอกข่าว ว่าหลวงตายังธุดงค์ปกตินะครับ สาธุสาธุครับ หลวงตาท่านยังธุดงค์ตามปกตินะครับ สาธุสาธุครับ
ครับ
สาธุครับเด็กๆเด็กๆมารับพรจากหลวงตา
ไปหนูไปบูชาที่บ้านเลยนะคะ
สาธุสาธุครับ คุณเจียวางแล้วพนมมือแม่เออพนมมือครับ
ไปมือไปมือ
สาธุสาธุครับเก็บพวงมาลัยไว้ด้วยแม่เด้อ
ต้องแบมือก่อนว่าปลอดภัย ไม่มี
<laughs> จะกิโลพี่ปัญญา
อ่ะ
ไกลบ่
โลกว่าๆ
กิโลกว่า
ใช่
ข้างหน้านี่ก็ถึงแล้วบ่ อ๋อตึกใหญ่ๆนะอ๋อ
อันนี้มันเป็นศูนย์พักพิงแล้ว
คุณเอาจริงบ่ เงียบเลย ตึกปิดบ่ล่ะ
เนาะ
ตึกไอ้เขาเขาย่านนะพี่
มีบ่ล่ะ
ตึกนี้บ่ล่ะเห็นบ่ในเมืองเลยแต่ว่ายังเงียบเพราะว่า <laughs> นี่บางคนก็เสียงมันดังเกินก็อยู่กันบ่ได้นะ นี่ครับเป็น พี่น้องส่วนมากก็จะอพยพนะครับขนาดในเมืองนี่ปิด ตึก บ้านเนี่ยก็ ปิดกันไปเยอะนะครับ
วันนี้มันหยุดแล้ว
ครับ
นี่วันเสาร์ ไม่อยู่บ้าน
สวัสดีแม่สมพรครับผมสวัสดีแม่สมพร ครับก็ เปิดไลฟ์แจ้งข่าวญาติธรรมครับวันนี้เช้าวันที่สิบสามเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับท่านได้จาริกธุดงค์ไปเพิ่มเลือดนะครับเนื่องจากคุณหมอมาตรวจ เมื่อวานค่าเลือดท่านต่ำนะครับตอนนี้ก็ ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วครับโรงพยาบาลอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ
ก็หันกล้องเลยนะ
ก็
มีคนอยากเข้ากล้อง
น้องอันดา คุณแม่ ด้านหลังครับคอยเก็บน้ำเก็บนมแจกเด็กๆนะครับ อ่ะ วันนี้เช้านี้ก็ยังเดินไม่ไกลครับเพราะว่านี่โรงพยาบาลจะถึงแล้วครับอยู่ข้างหน้าเนี่ย สาธุครับ ครับก็จะเปิดไลฟ์นะครับส่งหลวงตาถึงโรงพยาบาลนะครับถึงจะปิดไลฟ์ลงนะครับเนาะ เพราะว่าระยะทางไม่ไกลครับกิโลกว่าๆจากวัด เมื่อเช้านี้ครับมาเนาะ สาธุสาธุครับ
ตกใจเนาะ ก็ส่งอะไรที่แล้วก็ส่งตามตามทาง
<laughs>
เออเร็วๆนี้ก็ส่ง ก็สามมื้อ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนครับผมใกล้ถึงแล้วครับ สวัสดีพี่ไพวันครับสวัสดีพี่ไพวัน
จ่อยปานนี้ล่ะ
<laughs>
สวยมาแรงแท็กซี่แล้วจ่อยปานนี้ล่ะ
สาธุครับ สาธุสาธุครับ
เสียตั้มกำลังดูไลฟ์พอดีเลยแล้วก็ออกัมาแชร์ให้แล้วนะ
สวัสดีคร บ ครับขอบคุณครับนี่หลวงตาท่านจะมาเพิ่มเลือดที่นี่นะครับ <laughs> ครับก็ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะเงียบไปเลยนะครับไม่เห็นเลยหลวงตาธุดงค์ไหมนะครับหลวงตาก็ยังธุดงค์เหมือนเดิมนะครับ หลวงตาท่านยังเดินธุดงค์เหมือนเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ไลฟ์สด ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับเนาะ สถานการณ์ไม่ปกตินะครับจะทำท่านไหนนะครับที่ อยากจะรับชมบารมีหลวงตานะครับผมถ่ายไว้ลงทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับก็ถ่ายนะครับให้พี่น้องเข้าไปรับชมได้เลยเดี๋ยวมีด้านหลังรับนะครับพี่สาธุครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที นะครับเช้าของวันที่สิบสามเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึง โรงพยาบาลแล้วนะครับโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ มาถึง หน้าโรงพยาบาลสุรินทร์ สาธุสาธุครับ
ยังไงล่ะ หรือบ่ จ้า
ครับก็จะไลฟ์สดนะครับส่งหลวงตาถึงโรงพยาบาลนะครับ เพื่อแจ้งข่าวญาติธรรมเนาะ อ่าผู้ที่เลื่อมใสศรัทธานะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะผม แจ้งข่าวให้ให้ได้ทราบข่าวนะครับ
ใจถวายที่วัด
พนมมือเนี่ยลุงครับ
ครับผมครับผม เจ้าพาลงมาที่บ้าน ครับผม ถวายที่วัด
สาธุสาธุครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลนะครับจังหวัด สุรินทร์นะครับเลี้ยวลงไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวรับไปไหนวะ เซเว่นเหรอ
ครับก็หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่านมาเพิ่มเลือดนะครับราคาเลือดท่านต่ำ นะครับก็แจ้งญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ อ่ะนะครับเนาะก็ เป็นด้านในนะครับเนาะจะไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าเป็นส่วนตัวของคุณหมอนะครับก็จะ ขออนุญาตนะครับ อ่าพูดคุยกับญาติธรรมตรงนี้นะครับเนาะก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน ปิดไลฟ์สดก่อนแล้วผมจะเข้าไปข้างใน ครับสวัสดีญาติธรรมทางเพจ Facebook ทุกท่านแล้วก็ทางช่อง YouTube ทุกท่านทุกคนนะครับก็ เช้านี้นะครับฝากฝากฝากแจ้งข่าวญาติธรรมเนาะหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับเช้าวันที่สิบสามเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ท่านมาเพิ่มเลือดที่โรงพยาบาลอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ฝากแชร์ให้ญาติธรรมได้รู้ได้ทราบนะครับบางท่านก็บอกว่าหายไป สามสี่ วันนะครับซึ่ง สถานการณ์ชายแดนนะครับยังไม่ปกติผมก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับปกติผมก็ไลฟ์สดทุกวัน นะครับแต่ว่าในช่วงที่ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้อยู่นะครับเพื่ออัปโหลดลงทางช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งทางเพจ Facebook ตั้มดัมซิ่ง ญาติธรรมท่านไหนอยากจะรับชมบารมีท่านก็เข้าไปติดตามรับชมได้นะครับเนาะทาง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับของตั้มดัมซิ่งนะครับก็ฝากญาติธรรมแชร์ออกไปนะครับแล้วก็ ฝากติดตามไว้นะครับท่านไหนอยากจะรู้ข่าวนะครับหลวงตาธุดงค์ถึงไหนเส้นไหนนะครับถึงผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมก็แจ้งลงไปในคลิปนะครับว่าท่านพักจำวัดที่ไหน นะครับเนาะก็ หลวงตาท่านเข้าไปด้านในแล้วนะครับในโรงพยาบาลแล้วนะครับผมก็ไม่ไม่เอากล้องเข้าไปเนาะเพราะว่าเป็นการส่วนตัว ของทางคุณหมอนะครับเนาะผมขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม อ่า ขอให้หลวงตามีธาตุขันธ์แข็งแรงครับผม กำลังจะไปตลาดหินพอดีเลยเข้ามาดูแป๊บครับผมแม่สมพร หลวงตาท่านมาเพิ่มเลือดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีไปยังญาติธรรมที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับเนาะ ไม้และพวงมาลัย อ่ะนะครับเนาะ ครับผมพี่ <laughs> ก็เนาะพี่น้องก็รับชมไปนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับเดี๋ยว มีโอกาสนะครับผมก็จะขึ้นไลฟ์ให้ได้รับชมอีกหรือว่า ญาติธรรมก็เข้าไปชมในคลิปวิดีโอนะครับเนาะจะอัปโหลดให้ญาติธรรมได้รับชมตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตานะครับสำหรับไลฟ์สดนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม
ไปทางไหนกันแล้ววะ
เข้าไปข้างในเหรอพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเข้าไป
เดี๋ยวรอตะออดก่อน เอาของ